ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพ พบกับผมทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกียาพันธ์นะครับ เราพบกัน แล้วเราก็พูดคุยกัน หนึ่งวันจันทร์ถึงศุกร์ เช้า แปดนาฬิการอบหนึ่ง สิบแปดนาฬิกาอีกรอบหนึ่งที่เราจะปล่อยคลิปเสียงออกมาให้ท่านได้ฟังกัน การรับฟังในทางนี้ก็สะดวกตรงที่ ท่านก็เอาโทรศัพท์มือถือ นะฮะ แล้วใส่กระเป๋าไว้หรือจะถือไปไหนก็ได้ แล้วท่านก็ปลูกต้นไม้ไปด้วย นะถ้าบ้านท่านมีสัญญาณ Wi-Fi นะหรือสัญญาณอินเทอร์เน็ต ก็สามารถที่จะรับฟังได้ แต่ว่าทิดบ้วนบางมาก็มีเรื่องจะ รบกวนแฟนๆรายการว่าเนื่องจากรายการที่เรานำเสนอตรงนี้ เป็นรายการใหม่ ที่เพิ่งจะเริ่มต้นปีนี้ แล้วก็เริ่มมาได้ไม่กี่วันเนี่ย ท่านก็ช่วยกันบอกต่อๆไป ท่านก็ช่วยกันแนะนำ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ นะฮะแล้วท่านก็จะติดตามได้ทั้งทาง YouTube Facebook ทีนี้มีคนถามผมบอกว่า เอ๊ะทำไม ปีนี้อายุเจ็ดสิบ แล้วทำไมถึงขยันทำงานแท้ นะ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ออกทีวี ช่องเก้าหมายเลขสามสิบเวลาตีห้าครึ่งทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ วันธรรมดานี่ก็ มาพูดกับท่านทิดบ้วนชวนคุยยามเช้ากับทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น นะฮะ อ้าวแล้วก็พอวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เวลาทุ่มครึ่งวันจันทร์กับวันศุกร์ ก็มีรายการ นะฮะ คลินิกเกษตรกับสุขกับสหายเกษตร วันพุธ ก็มีรายการตอนหนึ่งทุ่ม ทาง Facebook นะฮะซึ่งก็ ขอบพระคุณ พี่น้องแฟนๆรายการที่เป็นแฟนคลับ เป็น เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ย่อมาจากแฟนคลับ ผมก็มักจะเรียกว่าเป็นแฟนรายการทิดบ้วนบางประมา หรือเดี๋ยวนี้หลายคนสนิท ได้พบปะกับแฟนรายการหลายท่าน จนเป็นครอบครัว นะเขาเรียกว่าทิดบ้วนแฟมิลี่ว่าอย่างนั้นนะครับอ้าวทีนี้ เมื่อเช้า ก็ได้คุย ว่าไอ้ต้นไม้ในโลกนี้นะมันก็มีใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่ ที่เราปลูกกันโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นก็อธิบายความไปท่านก็ไปฟัง นะทีนี้ เย็นนี้ก็ วันนี้ก็จะพูดต่อเนื่องว่า ทีนี้เวลาต้นไม้มันทำงานไม่ปกติเนี่ย มันมันจะมีเหตุอะไรบ้าง ที่ทำให้ต้นไม้มันทำงานไม่ปกติ ก็ คนเวลาที่อยู่ปกติดีก็ เรียกว่าไม่เจ็บไม่ป่วย แต่เวลาไม่ปกติ ก็คือเจ็บป่วย นะเจ็บป่วยนี่ถ้าเป็น คนเนี่ยนะก็คือเจ็บป่วยด้วยอะไร เจ็บป่วยด้วย ทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ป่วยที่เจอจากสิ่งไม่มีชีวิตก็ ป่วยเพราะบางคนบอกทำอะไรไปอะไรเซ็ง นะจิตใจท้อถอยซึมเศร้า นะหรือบางทีก็ รับฟังเสียงอะไรก็โอ้ยทนไม่ไหว อ่ะอะไรก็แล้วแต่ละ นะก็เรียกว่าโรคไม่มีเชื้อ นะแล้วก็ป่วยด้วยโรคมีเชื้อ ป่วยด้วยโรคมีเชื้อก็คือว่า ไอ้ อย่างถ้าเป็นคนก็ เดี๋ยวก็เจอเชื้อราอ้าวเป็นขี้กลากขี้เกลื่อนอีกแล้ว นะเป็นทั้งราทั้งแบคทีเรีย นะครับเอาในท้องก็มีเอ่อ เรียกว่าพยาธิ นะทั้งพยาธิหลากหลายชนิด นี่ เห็นไหมแล้วก็มีเชื้อโรคทำให้ท้องเสีย โอ้เซลล์ก็แบ่งตัวผิดปกติก็เรียกว่าเป็นมะเร็ง นะฮะนี่อย่างนี้หรือบางทีอ้าว ไอ้เลือดมันจะต้องเดิน นะมันจะต้องไหลเวียนให้เป็นปกติไขมันไปอุดตันซะแล้ว นะเลือดเดินไม่สะดวกหายใจไม่ได้อ้าวหัวใจวายซะอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมว่าท่านรู้ดีในแง่ของโรคภัยไข้เจ็บ คือรู้ดีคือรู้จักโรคแต่รู้ไม่ดีอะรู้ไม่จริงอะ ถ้ารู้จริงต้องหมอเพราะหมอเขาเรียนมาโห้ย จบมาหกปีแล้วต้องไปเรียนเฉพาะทางอีกนะ คนนี้เก่งโรคผิวหนังคนนี้เก่งเรื่องเด็กคนนั้นเก่งเรื่องเขายังแยกออกไปก็เหมือนนักเกษตรนี่แหละครับ นักเกษตรก็มี ถ้าพวกเรียนทั้งเพาะทั้งปลูก เขาก็เรียนพืชไร่พืชสวน นะฮะนี่ก็แยกออกเป็นอีกว่าใครจะเรียน ทางพืชไร่ใครจะเรียนทางพืชสวน แต่ว่าถ้าใครจะเรียนเรื่องแมลงก็ไปเรียนกีฏวิทยา ใครจะเรียนเรื่องโรคก็มาเรียนที่ภาควิชาโรคพืช เนี่ย มันมันก็มีแยกออกไป แล้วในในนักแมลงนักโรคเนี่ย เขาก็ยังแยกออกไปอีกนะ นักแมลงเอาคนนี้เก่งเรื่องไรศัตรูพืช คนนี้เก่งเรื่องหนอน คนนี้เก่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็แยกออกไป นะนักโรคพืชก็เหมือนกันครับ คนนี้เก่งเชื้อราคนนี้เก่งแบคทีเรียคนนี้เก่งไส้เดือนฝอย นะนี่อย่างทิดบ้วนมองมา ไอ้ผมนั้น ตั้งแต่หนุ่มๆครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าน่าจะมาทำงานเผยแพร่ ท่านผมก็ต้องรู้ ให้กว้างขวาง นะฮะประกอบกับตอนเรียนปริญญาโท ก็เรียนเอกโรคพืชโทพืชสวน นะฮะ เพราะว่าจะทำวิทยานิพนธ์เรื่อง อ่าโรค ลำไย นะแต่ปรากฏว่าทำทำไป เงินงบประมาณหมดเป็นนิสิตยากจน <laughs> ต้องเปลี่ยนหัวข้อ คราวนี้ก็เลยไป ทำวิทยานิพนธ์เรื่องถั่วเขียว อ้าวก็ไปเก่งทำพืชไร่ นะแล้วก็ต้องตระเวนไปสำรวจโลก ก็ไปเจอเจอเกษตรกรเยอะแยะก็ไปเน้นเรื่องงานส่งเสริมการเกษตรผมก็เลยได้มาหลายสาขา และประกอบกับชีวิตผกผัน เพราะว่าวันหนึ่งไปเจอ คนหนึ่งพริกเขาเป็นโรคใบหงิก แล้วก็ มันเสียหายหนักแล้วอ่ะ ก็บอกว่าทำอะไรไม่ได้แล้วต้องปลูกใหม่เขาก็บอกงั้นเราฉันกับลูกจะเอาอะไรกินโอ้โหฟังคำนี้แล้วมันปวดใจ ผมก็เลยตัดสินใจว่าเอาละเรียนแค่ปริญญาโทเนี่ย แล้วเราไป ต่อปริญญาเอกของเราเองนะแต่ไม่มีใครมาให้หรอกเนาะเราให้ของเราเอง <laughs> เราก็ ไปเรียน จากไร่นา ผม ตั้งแต่อายุยี่สิบก็ตะเวนออกไร่นาสวน มีพรรคพวกเพื่อนฝูงเป็นเกษตรกรเยอะแยะ นะครับอ้าว นี่ก็โม้ไกลไปหน่อยทีนี้เรามาคุยว่า แล้วไอ้ต้นไม้เนี่ย ท่านทั้งหลายครับ เวลาที่มันผิดปกติเนี่ย มันมันผิดปกติ จาก อะไรได้บ้าง ท่านลองไล่อาการผิดปกตินะ ไล่ไปที่รากเลยนะเอาไล่จากรากไปก่อนอ่าผมจะเน้นไปที่โรคก่อนนะ นะ ต้นไม้เนี่ยถ้ารากมันทำงานปกติมันก็ดูดน้ำดูดอาหารขึ้นไป แต่ถ้า น้ำมันท่วม รากหายใจไม่ออก ไม่มีออกซิเจน <laughs> โดยเฉพาะน้ำขัง ถ้าเป็นน้ำไหลเวียนยังมีออกซิเจนนะยังพอทำงานได้ นะหายใจไม่ออกอ่ะตายซะอีกแล้ว นะพอตายเพราะอะไรเอ้าไม่ได้กินไง ไม่มีอะไรกินมันก็อยู่ไม่ได้ นะครับ อืมเหมือนคนเป็นมะเร็งน่ะ กินอะไรไม่ได้ นะปากเจ็บไปหมดฉายรังสงรังสี นะมันก็อยู่ไม่ได้ นั้นรากบางทีก็ รากเน่า เน่าเพราะอะไร เน่าเพราะแช่น้ำอยู่นาน หรือว่าเน่าเพราะว่ามันมีเชื้อโรค เชื้อโรคอย่างเชื้อไฟทอปเทอร่าเชื้อพิเทียม นะไรซอกโทเนียอะไรพวกนี้ นะครับสเคอโรเตียม นี่ นะแต่แต่ไอ้พวกไรซอกโทเนียสเคอโรเตียมนี่ก็ ท่านฟังชื่อไว้ก่อนเดี๋ยวหลังค่อยมาคุยกันว่าไอ้เชื้อพวกนี้มันหน้าตามันเป็นยังไงอะไรยังไงนะ ทีนี้ อ่าพอรากเน่า รากเน่ามันก็ดูดน้ำดูดอาหารไปเลี้ยงไม่ได้ต้นไม้ก็ตาย ใช่ไหม นี่ไอ้เชื้อราบางชนิด มันไปอุดตันครับ เชื้ออย่างฟิวซาเรียมเชื้ออย่างแบคทีเรียเงี้ย มันก็ไปอุดตัน ท่อน้ำเลี้ยงของพืช ท่านปลูกแตงโม ท่านปลูกแตงกวาท่านปลูกพืชตระกูลแตง นะอยู่ๆเถามันเหี่ยวซะงั้น เหี่ยวแล้วใบมันเป็นไงใบมันเหลืองไหม ถ้าเหี่ยวแล้วใบมันเหลือง นี่เพราะอะไรเพราะมันมีเชื้อไอ้ฟิวซาเรียม มันไปอุดตัน ท่อน้ำเลี้ยง เพราะไอ้ท่อน้ำเลี้ยงหมายว่ามันมีท่อน้ำท่ออาหาร คราวนี้น้ำพอรากมันดูดมารากไม่ได้เสียนะ รากมันดูดมา มันก็พาขึ้นไปไม่ได้ ต้นก็เหี่ยวไง นะแต่ว่าใบจะเหลืองถ้าเหี่ยวแบบนี้นะ แต่ถ้าเหี่ยวเนื่องจากแบคทีเรีย เหี่ยวแล้วใบยังเขียวอยู่ แต่ว่าเหี่ยวตั้งเหี่ยวตั้งหมายความว่า อากาศดีก็ เต่งตึงขึ้นมา อากาศ ไม่ค่อยดีร้อนๆก็ฟุบเหี่ยว เหี่ยวตั้งเหี่ยวตั้งอยู่กันสักพักก็เหี่ยวตาย เนี่ยครับมันก็เป็นพวกเชื้อแบคทีเรียไปอุดตันเชื้อราไปอุดตันท่อน้ำเลี้ยงอย่างนี้ ก็เรียกว่าสร้างปัญหา บางทีเราปลูกไปรากก็ดียังดีอยู่นะ แต่ว่าบางทีโคนต้นถูกทำลาย ตัวอย่าง อย่างเช่น ท่านปลูกทุเรียน ทุเรียนนี่ รากบางทีก็เสีย โคนต้นก็ เน่าอีก เนี่ยเพราะอะไรเพราะมันมีเชื้อราอย่างพวกไฟทอปเทอร่าพามิโวลา อันนี้ก็ genus species นะไฟทอปเทอร่าพามิโวลาแต่อย่างส้ม ถ้ารากเน่าโคนเน่า ก็ไฟทอปเทอร่าเหมือนกันแต่เป็นเชื้ออีกตัวหนึ่งชื่อว่าพาราซิติก้าโอ้ยตอนพวกผมเรียนหนังสือนี่มันต้องมานั่งส่องเชื้อดูเชื้อโรคแต่ละตัวละตัวละตัว โอ้ย นี่นะนึกย้อน บอกว่าให้ไปเข้าเรียนเป็นนิสิตเกษตรใหม่ไม่เอาอะมันอยู่บ้านค้าขายดีกว่า <laughs> เมื่อก่อนจะเรียนมาก็ยาก เรียนมาแล้วเงินเดือนก็น้อย นะฮะเออแต่ว่าเรามีความสุขที่เราได้ทำงาน นะครับอ่ะเรียนแล้วก็ต้องเอาวิชามาช่วยคน แต่ว่า ใครจะให้ช่วยก็เชิญใครไม่ให้ช่วยก็ตามใจท่านนะครับตามสะดวกใครจะไปเชื่อใครก็เชิญนะครับ อ่าคราวนี้ ต้นไม้บางทีพอมาที่ ลำต้นโคนเน่า ท่านจะเห็นนะทุเรียนก็โคนเน่าพริก ท่านปลูกพริก ท่านจะเห็นเลยฮะบางที มันจะมีไอ้ตรง คอดินอะนะมันจะมีเส้นใยขาวเป็นฝ้าเลย แล้วต้นพริกก็เหี่ยว แล้วก็มีเม็ดกลมๆสีขาวๆเม็ดกลมสีน้ำตาล ไอ้นั่นก็ โรคโคนเน่าที่เกิดจากเชื้อพวกสเคอโรเตียมรอบซีไอ นี่อย่างนี้ นะครับ ก็มีปัญหาอีก นะคราวนี้เอาเอาเอาไปไปถึงที่ใบเลย ใบไม้หนึ่งใบเนี่ยพี่น้องครับ มันก็มีโรคภัยไข้เจ็บ ที่มารบกวนเยอะ เชื้อราก็หลากหลายชนิด นะท่องกันไม่หวาดไหวสมัยเรียนนะ นะ เดี๋ยวนี้เราก็ ส่วนมากก็บอกชาวบ้านว่าเชื้อราแต่จริงๆอ่ะ มันก็ต้องดูต่อไปอีกว่าราตัวไหน อ่าเพราะฉะนั้นอ่าวันหลังก็ค่อยเอาเชื้อรามาคุยกัน ทีนี้ ไออาการของโรคที่เกิดขึ้นกับ ใบไม้เนี่ย ท่านเคยได้ยินคำว่าโรคลาน้ำค้างไหม เอ๊ะบางคนทำไมเรียกว่าโรคลาน้ำค้าง เอ้า ก็เพราะว่า เวลามันเป็นเนี่ย ยกตัวยกตัวอย่าง อย่างราน้ำค้างข้าวโพด นะเวลาตอนเช้าตรู่นะ เช้ามืดเนี่ย นะเช้ามืดเนี่ย อากาศเย็นๆความชื้นดีๆเนี่ยโอ้โห เชื้อรามันสร้างสปอร์มาขาวอย่างกับหยดน้ำค้างเกาะเลย แต่ไอ้ราน้ำค้างนี่ ถ้าเป็นในข้าวโพด ใบมันก็จะเขียวเหลือง นะฮะบางคนเรียกโรคใบลาย แต่ว่าถ้าไปเป็นกับผักคะน้า อาการมันก็ไม่เหมือนข้าวโพดครับ นะดูหน้าใบมันก็เหลือง แต่ว่าไปดูใต้ใบพลิกดูมันจะเป็นขุยขาวๆนะถ้าไปดูในองุ่นคนปลูกองุ่นนี่เห็นชัด นะถ้าเป็นราน้ำค้าง บนใบเหลืองแต่ใต้ใบนี่โอ้โหจะเห็นเป็นฝ้าสีขาว นะฟูฟ่องเลย นะครับมันคำว่าราน้ำค้างก็เป็นได้ บางทีก็ ไม่ได้เป็นราน้ำค้าง นั้น ชาวบ้านก็อย่าไปมั่ว พูดไปเรื่อยว่าไอ้นู่นราน้ำค้างนี่บางทีไปเรียกผิดโรคนะครับ เวลาไปผิดโรคก็ไปซื้อหยูกยานะ เขาก็หยิบให้ท่านผิด นะ นี่อย่างบางชนิด ก็เป็นใบจุด เห็นไหม จุดก็มีจุดเล็กจุดใหญ่ ถ้าจุดเป็นแผลจุดเล็กๆเขาก็เรียกว่าโรค ตากบแม่ เห็นไหมหรือบางทีก็เรียกโรคใบจุด ถ้าจุดมันลามถึงกันเขาเรียกโรคใบไหม้ เห็นไหม มันถ้าจุดมันเป็นจุดแผลใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยอย่างเผือก นะโอ้สีน้ำตาลกลมบล็อกชะ ไอ้ไอ้ไม่ไม่ใช่กลมแบบวงกลมนะ นะเขาก็เรียกโรคตาเสือ คือโรคพืชเนี่ยเขาก็เอาอาการนั่นแหละมาเรียกให้ชาวบ้านเข้าใจง่ายๆ อย่างนี้ก็ใบก็เสียครับ บางทีก็ มีเชื้อรา ไปตกที่ใบ แล้วก็ ไหม้ เป็นวงวงวงดำดำตุ่มดำดำเรียงซ้อนซ้อนซ้อนกันเขาก็เรียกว่าโรคแอนแทรคโนส เนี่ย พี่น้องครับถ้าท่านอยากรู้รายละเอียดเรื่องนี้นะ ท่านไปหาหนังสือ ที่ทิดบ้วนบางปลาม้าเขียนไว้ ชื่อหนังสือว่าโรคพืชสำหรับประชาชน เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังผมจะเอาไปโชว์ โชว์ใน Facebook ให้ดู นะฮะนะในหนังสือเล่มนี้จะบอกรายละเอียดหมดอะนะว่าอาการผิดปกติของพืช มันมีอาการผิดปกติอะไรบ้าง เพราะกล่าวโดยสรุปตรงนี้ก็คือว่า ไอ้ตัวที่มาทำให้พืชทำงานไม่ได้ตามปกติ ใบแทนที่จะเขียวปรุงอาหารเอาใบก็ไหม้ใบก็แห้ง เชื้อโรคเชื้อราบ้างแบคทีเรียบ้าง บางทีต้นก็เหี่ยวรากก็เน่า นะแล้วยังมีอีกสารพัดโรคตามไปทำร้ายถึงดอก นะอ้าวอย่างมะม่วงเนี่ย กำลังจะออกดอกออกช่อ อ้าวโรคลาแป้งขาวเข้าทำลายซะแล้ว หนาวหนาวแบบนี้ ใบก็ เป็นฝ้าขาวๆ นะฮะเหมือนใยแมงมุม ตำลึงข้างรั้วก็แห้งตายหมด นะมันก็เป็นโรคลาแป้งขาวมะขามใบก็เหลืองร่วงเอาไปดูก่อนจะเหลืองนะมันก็มี ขาวๆเกิดขึ้นที่ใบก็โรคลาแป้งขาวเนี่ยครับมันก็ ทำให้ ใบก็ร่วงเสียหายทำงานไม่ได้ตามปกติมันก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บ คือผมนี่ สมัยหนุ่มๆ พี่ชายอยากให้เป็นหมอ ผมก็บอกโอ้โหไม่เอาอะเป็นหมอเกิด รักษาคนไม่หายคนตายญาติเขามาด่าตายเลย แต่ว่าพอมาเข้าเกษตร ผมก็เลย เลือกเรียนโรคพืช เป็นหมอต้นไม้ หรือจะเรียกให้โกโก้หน่อยก็เรียกพฤกษแพทย์ หรือจะเรียกว่าพืชแพทย์ แต่มันไม่มีใครเรียกเขาเรียกนักโรคพืช นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นผมก็ต้องคุยกับต้นไม้รู้เรื่องละ นะเห็นต้นไม้เห็นอาการปั๊บผมก็วินิจฉัยได้ละ ว่ามันเป็นโรคนั้นมันป่วยเพราะอย่างนี้ทีนี้ก็แก้ไง พอเป็นแล้วก็แก้ เชื้อราดูถ้ามีกล้องส่องดูก็ดูว่ามันเป็นเชื้อราตัวไหนเชื้อราตัวนี้มันอยู่ในกลุ่มไหนมันต้องใช้หยูกยาอะไร นั้นมันไม่ใช่ อยู่ๆก็มั่วๆพูดพูดกันไปเรื่อยเปื่อยมันไม่ได้นะครับ มันไม่งั้นคงไม่ต้องมาเรียนหนังสือกันนะสินะ พี่น้องครับ นี่ก็ มูลเหตุจูงใจก็สมัยเด็กๆขี่จักรยานผ่านทุ่งนา ไปเรียนหนังสือว่าเอ๊ะทำไมชาวนามยากจนอย่างนี้ นะฮะวันหนึ่งจะต้องเรียนเกษตรให้ได้เนี่ยก็เป็นที่มานะครับทีนี้นอกเหนือจาก โรคที่เกิดขึ้นซึ่งซึ่งยังไม่หมดนะนี่ผมพูด พอยกตัวอย่างเท่านั้นว่าสิ่งที่ทำให้ต้นไม้มันผิดปกติ ไอ้บางอย่างผิดปกติแตกใบเยอะเป็นพุ่มเลย เนี่ยก็มีเชื้ออยู่ข้างใน เรียกว่าเชื้อไฟโตพลาสมาอย่างโรค พุ่มไม้กวาดของลำไย นะหรือฟีโลดีของงาอย่างเงี้ย นะหรืออย่างกรณีอ้อยปลูกเอ้า ปลูกแล้วใบแทนที่จะเขียวใบออกมาขาวจั๊วกันไปหมดทั้งไร่เลย นะอันนั้นก็เป็นเชื้อไฟโตพลาสมา นะฮะที่เกิดขึ้นในอ้อย หรือบางทีใบก็หงิกใบก็ด่างปลูกพริกใบหงิกใบด่างใบเหลืองอันนั้นก็เกิดจากเชื้อไวรัส มาเข้าทำลายก็มีไวรัสอีกหลากหลายชนิดมากมายก่ายกอง นะพูดแล้วอย่าเพิ่งตกใจกลัวนะเอาเป็นว่า ฟังฟังไปก่อน นะครับค่อยๆเรียนรู้ไป พี่น้องครับ ทีนี้ นอกจากโรค มันก็มีแมลงไง ไอ้แมลงโดยหลักใหญ่ๆมันก็มีปากกัดกับปากดูด นะ ไอ้พวกหนึ่งก็มากัด นะครับหนอน นะแทะใบเลยหนอนแก้วส้มเงี้ย นะโอ้แรกๆก็ตัวสีน้ำตาลมีคาดขาวที่หัวหน่อย พอตัวใหญ่ขึ้นก็เขียวปือกินงำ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 หมด นะปลูกชวนชมเอาไว้ ปลูกแพงพวยเอาไว้ โอ้โห หนอนตัวเบิ่มกัดกินงำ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 พวกนี้ก็เป็นพวกปากกัด แต่ปากกัดก็ไม่ได้มีเฉพาะหนอนอย่างเดียว ด้วง อย่างปลูกกุหลาบ นะใบมันก็เป็นรูรู นั่นอันนี้ก็ด้วงกุหลาบแทะซะแล้ว อย่างนี้ อ่าบางทีถ้าเจอผึ้งกัดใบ มันก็มากัดใบแบบแต่อันนี้กัดเป็นระเบียบดีกัดแล้วเว้าโค้งเลย นะฮะเนี่ยมันแมลงก็สรุปแล้วเป็นพวกปากกัด นะแต่ไม่ใช่พวกปากกัดตีนถีบนะ ปากกัดแล้วก็ใบมันก็เสียดิ คราวนี้ใบไม่มีเอาใบไม่มีมันก็เหมือน ไม่มีคนทำมาหากินอะนะเพราะใบมันเป็นตัวปรุงอาหารสังเคราะห์แสงไปเลี้ยงลำต้นเพื่อที่จะผลิดอกออกผลต่อไป มันก็เป็นแบบนั้น นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของ อ่าแมลงที่พวกปากกัด ทีนี้มันก็มีแมลงปากดูดอีก นะ บางอย่างก็เขี่ยแล้วดูดนะอย่างเพลี้ยไฟ เขี่ยก่อน นะอย่างถ้าเป็นมะม่วงเนี่ยมันจะชอบอาศัยอยู่ตามเส้นใบ นะเขี่ยให้ช้ำๆแล้วก็ดูด แตกใบอ่อนออกมาถ้าไอ้เพลี้ยไฟไปดูดใบก็จะไหม้เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็ไม่โตอ่ะ นี่ นะก็มีทั้งอะไรเพลี้ยไฟ นะ เพลี้ยแป้ง แมลงหวี่ขาว นะครับเพลี้ยหอย นะ เนี่ย ทีนี้เวลาผมพูดเนี่ย ก็บอกว่าเพลี้ยไฟเพลี้ยแป้ง แมลงหวี่ขาวเพลี้ยหอย นะครับแต่จริงๆเนี่ย ถ้าเป็นนักวิชาการ เพลี้ยหอยมันก็ไม่ได้มีชนิดเดียวมันก็มีอีกตั้งหลายชนิด เพลี้ยแป้งมันก็มีตั้งหลายชนิด นะเพลี้ยแป้งแถบลายเพลี้ยแป้งสีชมพูเพลี้ยแป้งมะละกอเพลี้ยแป้งสีเขียว อะไรเนี่ยมันก็มีตั้งหลายชนิด ใช่ไหม อ่าเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยแมลงหวี่ขาว ก็แมลงหวี่ขาวแมลงหวี่ขาวใยเกลียวอ่าถ้าเป็นใยเกลียวก็แหมมันก็เป็นวงกลมเลย เนี่ย พวกนี้ก็เป็นพวกแมลงปากดูด นี่พวกแมลงนะ ถ้าไปพวกแมง อ่ะพวกนี้มีแปดขาแมลงมีหกขา นะครับ นะ ถ้าเป็นพวกแมงเราก็เรียกแมงมุมแดงแต่ความจริงแมงมุมแดงมันเป็นแค่ ส่วนเดียวกลุ่มเดียวของพวก ไรศัตรูพืช ไรมันมีตั้งหลายอย่าง นะไรแดงที่เรียกแมงมุมแดงเนี่ย ไรขาว นะไรสี่ขาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยววันหลัง มาคุยเรื่องไรศัตรูพืช นะครับนี่อันนี้ก็เป็นตัวที่มาทำลาย ต้นไม้ของเรา นะฮะบางชนิดไอ้หนอนบางอย่างก็เจาะนะ เจาะเข้าไปในลำต้น นะครับหนอนเจาะกิ่งฝรั่งเงี้ย นะปลายกิ่งก็แห้งเลยพอไป จับดูอ้าวหักเปาะมีรูเพราะมันเจาะเข้าไปในรู ทุเรียนทั้งต้น มะม่วงทั้งต้นต้นใหญ่ๆดีๆอยู่เนี่ย อยู่ๆก็ ลำต้นก็มีรูครับ นะตัวอะไรอ่ะ ก็ด้วงหนวดยาวไง ก็มีทั้ง ด้วงหนวดยาวเจาะเข้าไปแล้วตัวหนอนก็เจาะเข้าไป ในเนื้อไม้ นะหนักๆเข้าก็อยู่ไม่ได้ตาย แต่ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ โรค เชื้อโรค เชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสไส้เดือนฝอยอะไรเนี่ย มันก็มีทั้งที่เป็นพระเอกและเป็นผู้ร้าย แต่ที่ทำให้ต้นไม้ผิดปกติมันก็เป็นผู้ร้าย แต่เชื้อราที่มันมีประโยชน์ที่มันเอามาควบคุมแมลงได้ที่มันเอามาป้องกันกำจัดโรคพืชได้อย่างนี้นะมันก็เป็นเชื้อราพระเอก พูดง่ายว่ามีทั้งเชื้อดีเชื้อร้ายแมลงก็เหมือนกันครับ แมลงดีก็มีแมลงร้ายก็มีเดี๋ยววันหน้า ผมจะคุยให้ฟัง นะแต่ว่าต้องขออภัยแฟนๆรายการที่ เวลาผมทำหน้าปกเนี่ย รายการเนี่ยนะ ผมก็จะไม่ได้ใส่ ชื่อเรื่องเอาไว้เพื่อให้ท่านตามฟังเพราะบางทีมันสอดแทรก หลายเรื่อง อยู่ใน ตอนเดียวกัน นะเพราะว่าผมก็อยากจะคุยแบบสบายๆพี่น้องครับ ที่ผมพูดนี่มันก็ยังมีอีกตั้งหลายอย่างที่ทำให้ต้นไม้ ไม่ปกตินะท่านไปฟังย้อนหลังดูก็ได้ดินแน่นเกินไปดินหลวมเกินไปดินขาดธาตุอาหารดินเค็มดินกรดดินด่างโอ้ยอีกสารพัด นะเอ้าค่อยๆไม่ต้องไปตกใจกลัวซะก่อนจนกระทั่งฟังอาจารย์บ้วนพูดแล้วโอ้ยไม่อยากปลูกต้นไม้แล้วมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรถึงขนาดอย่างนั้น ท่านที่เคารพครับ ถ้าจะติดตามรายการผมนะ วันเสาร์อาทิตย์เปิดช่องเก้าอสมทหมายเลขสามสิบ ตีห้าครึ่งมาแต่เช้ามืดถามว่าทำไมมาแต่เช้ามืดค่าเวลามันถูกหน่อยนะครับ ถ้าวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ เปิด เฟซบุ๊ก นะ แล้วก็วันจันทร์กับวันศุกร์ทุ่มครึ่ง วันพุธ ก็หนึ่งทุ่ม นะครับ ทุกวัน เช้ารอบเย็นรอบ ทิดบ้วนชวนคุยยามเช้ากับยามเย็น นะฮะ จะปล่อยคลิปให้ท่านได้ฟัง แปดนาฬิกากับ สิบแปดนาฬิกา นะครับก็ช่วยกันบอกต่อๆไปด้วย ที่จริงก็มีที่วิทยุ เอ เอ็ม เหลืออยู่สองสถานีนะครับ คือที่สทลสี่ จันทบุรี เวลา สิบโมงเช้าถึง สิบโมงครึ่ง แล้วก็ที่สวพพิษณุโลก นะฮะ สิบแปดสามสิบ ถึง สิบเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับอ่ะท่านก็ติดตาม แล้ววันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์